สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจ ชาวทุ่ง และก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้ฝนตกนะครับ มาพี่น้องเบิ่งนะครับ ฝนตกรินแซะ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 เลยข้างนอกนะครับ ต้นไม้ต้นไหลเฮาก็ได้น้ำได้ในใส่ต้นบัดนี้ ก็ดีกับคนอีกอย่างหนึ่งคือบ่ได้เฮ็ดเวียกนะครับ บ่ได้เฮ็ดเวียก ข้างนอกฝนตกพี่น้องนะครับ หลบอยู่ในบ้านแล้วบัดนี้นะครับพี่น้อง บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะ บ้านชาวทุ่งอยู่เนี่ย นอนพักนี่ บ้านอยู่ริมสระนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่บ้านริมสระนะครับ บรรยากาศสบาย นี่พี่น้อง มองไปข้างนอก นี่บรรยากาศโอเคเลยนะครับ บ้านริมสระ มาด้านหลังก็ผ่านหน้าต่าง มองผ่านหน้าต่างออกไปเนาะ ก็จะเห็นเป็นวิวด้านหลังที่เป็นสวนเนาะ สวนด้านหลังนะครับ เห็นต้นไม้ต้นไหล มีสระน้ำพร้อมนะครับ เมื่อฝนตกไปไสบ่ได้ก็คุยกันในบ้านกันตัวบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ถือโอกาสตอบข้อสงสัยพี่น้องนะครับ ที่หลายท่านถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการหมักปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยจะเป็นปุ๋ยหมักแบบกองหรือปุ๋ยหมักแบบน้ำก็แล้วแต่ละ ซึ่งอาจจะเป็นเกษตรกรมือใหม่ หรือชาวสวนมือใหม่ หรือผู้กำลังลงมือเฮ็ด หรืออยากจะเฮ็ดนะครับ แต่เกิดความสงสัยนะครับ ถามว่าในการหมักปุ๋ยแต่ละครั้งจะเป็นปุ๋ยกองหรือปุ๋ยน้ำ ส่วนใหญ่เป็นหยังจั่งขาดกากน้ำตาลบ่ได้ซั่นนะครับ กากน้ำตาลนี่เป็นปุ๋ยอยู่บ่ซั่น ตอบเลยนะครับ กากน้ำตาลนี่ถือว่าเป็นปุ๋ยนะครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยที่ให้ประโยชน์กับพืช เพราะว่าอยู่ในกากน้ำตาลนั่นนะครับ มีธาตุอาหารหลายอย่างนะครับ ที่เป็นประโยชน์ของพืช บ่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ แล้วก็ธาตุอาหารรอง แมกนีเซียม แมงกานีส อิหยังก็ว่าไปนะครับ ตลอดจนเถ้าถ่านต่างๆ ก็คือของเหลือที่ได้จากการกลั่นน้ำตาลนั่นแหละ จนบ่สามารถสกัดเอาน้ำตาลได้อีกแล้วนะครับพี่น้อง เอาเอิ้นว่าเป็นกากน้ำตาล ซึ่งจะมีลักษณะสีน้ำตาลดำ หนืด เหนียว ข้นนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งจะมีน้ำตาลเป็นองค์ประกอบอยู่ 50-60% ก็แล้วแต่ชนิดของกากน้ำตาลเนาะนะครับ ที่บอกว่าเป็นปุ๋ยเนี่ยเป็นหยังจั่งเขาจั่งบ่ระบุว่าปุ๋ยกากน้ำตาล ก็เนื่องจากว่ามันไม่สามารถที่จะวัดค่าธาตุอาหารตายตัวได้นะครับพี่น้อง บางเทื่ออาจจะมีหน่อย บางเทื่ออาจจะมีหลายจังซี้นะ ก็เลยบ่ถือว่าเป็นปุ๋ยนะครับ ตาม พ.ร.บ. ปุ๋ย แต่จะเรียกวัสดุปรับปรุงดินนะครับพี่น้องนะครับ แต่จริงๆ ก็ตามความเข้าใจบ้านเฮาก็คือปุ๋ยนั่นแหละ เมื่อเอาไปใส่ต้นไม้ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตงอกงาม แต่ในการหมักปุ๋ยมันยังขาดบ่ได้ที่ เพราะว่ากากน้ำตาลนะ ในกากน้ำตาลจะมีน้ำตาลหลงเหลืออยู่นะครับ มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบอยู่ถึง 50-60% นะครับพี่น้อง หรือมีความหวานอยู่นั่นเองนะครับ ไอ้เจ้าน้ำตาลหรือความหวานนี่บังเอิญว่าเป็นอาหารของบรรดาจุลินทรีย์ทั้งหลาย โดยเฉพาะกลุ่มเชื้อรา และก็กลุ่มพวกผลิตกรดอินทรีย์ต่างๆ กรดอินทรีย์ก็คือกรดที่มีรสเปรี้ยวๆ ส้มๆ นั่นแหละ เช่นพวกกลุ่มแลคโตบาซิลลัส กลุ่มแลคติก แลคเติกเนี่ยนะครับพี่น้อง เมื่อเอาไปหมักปุ๋ยนะครับ จุลินทรีย์กลุ่มนี้ ซึ่งปกติก็จะย่อยซากสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วนะครับ เมื่อได้กินกากน้ำตาล หรือได้กากน้ำตาลนี่เป็นอาหาร ก็จะเฮ็ดให้มีพลังงานในการย่อยสลายนะครับ ถ้าพี่น้องหมักปุ๋ยโดยบ่ได้ใส่กากน้ำตาลนะครับ จะเกิดการเน่าเสียหรือเกิดกลิ่นเหม็น ก็เนื่องจากว่าจุลินทรีย์กลุ่มอื่นที่บ่ต้องการกากน้ำตาล ที่บ่กินกากน้ำตาลนะ จะเจริญเติบโตแทนที่นะครับ เจริญเติบโตแทนนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้ปุ๋ยนั่นเกิดกลิ่นเหม็น เกิดกรด เกิดแก๊สที่บ่พึงประสงค์ว่าซั่น แต่ถ้าเฮาใส่กากน้ำตาลลงไปให้กับจุลินทรีย์กลุ่มนี่แหละ กลุ่มที่กินกากน้ำตาลนี่ กินน้ำตาลเป็นอาหารเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีพลังงานในการย่อยสลายซากอินทรีย์วัตถุต่างๆ ที่เฮาหมักเป็นปุ๋ย เช่น เศษผลไม้ เศษปู เศษปลา วัชพืชต่างๆ นะครับ ละลายออกมาอยู่กับน้ำหมักนั่นแหละนะครับพี่น้อง ให้กลายเป็นธาตุอาหารพืชนะครับ นี่คือประโยชน์ของกากน้ำตาล แม้กระทั่งปุ๋ยที่เป็นกองๆ นะครับ ปุ๋ยหมักเป็นกอง ถ้าละลายกากน้ำตาลลดลงไปนำนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ปุ๋ยนั่นนะครับ ย่อยสลายดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับ เมื่อทุกอย่างย่อยสลายรวมทั้งกากน้ำตาลย่อยสลายเรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือเพียงธาตุอาหารพืชนะครับ ที่หลงเหลืออยู่นะครับ พืชก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับพี่น้อง นี่คือเป็นหยังจั่งขาดกากน้ำตาลบ่ได้ติ ในกรณีบ่มีกากน้ำตาลเนี่ยเอาหยังแทนบัดนี้ ก็คือเอาน้ำตาลนั่นล่ะ เพราะว่าในการหมักปุ๋ยจริงๆ นั่นแหละคือเฮาต้องการความหวานของน้ำตาลมาเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง นะครับ ถ้าบ่มีกากน้ำตาลเฮาก็เอาน้ำตาล เพราะว่าน้ำตาลกับกากน้ำตาลนะครับ วัตถุประสงค์การใช้ก็อันเดียวกัน ก็คือต้องการความหวานไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์นั่นเองนะครับ กากน้ำตาลบ่มีก็ใส่น้ำตาลได้นะครับ ผู้บางคนบอกว่าเอาน้ำตาลมาเฮ็ดเป็นกากน้ำตาลได้บ่ซั่น ที่จริงมันเป็นน้ำตาลอยู่แล้ว มันก็คงจะบ่เป็นกากนะครับ แต่มีการเอาน้ำตาลนะครับ ที่เฮากินอยู่ซุมื้อ น้ำตาลทรายแดงทรายขาวหยังก็ว่าไปเนี่ย มาคั่วจนไหม้ <laughs> เติมน้ำเข้าไป คั่วหลายๆ จนไหม้ แล้วก็เฮ็ดให้มันเหนียวๆ ข้นๆ เป็นกากน้ำตาลนะ ที่จริงก็บ่จำเป็นนะครับพี่น้อง ถ้ามีน้ำตาลแล้วนั่นก็บ่จำเป็นต้องมาคั่วให้เปลืองฟืนเปลืองไฟ ใส่ผสมลงไปเลย ผสมลงมาในถังลงไปเลย เพื่อหมักปุ๋ยก็ได้คือกันนะครับ จะมีหลายๆ เทื่อที่ชาวทุ่งบ่มีกากน้ำตาล ก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับ แต่แนะนำว่าเป็นน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะครับ เม็ดสี เหลืองๆอ่อนๆนะครับ นั่นคือน้ำตาลทรายไม่ฟอกสี ถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดง จะมีลักษณะเป็นผงล้วนนะครับพี่น้อง จะบ่เป็นเม็ดใสนะครับ จะบ่เป็นผึก แต่จะเป็นผงนะครับ อาจจะอยู่ในรูปแบบก้อนก็ได้ ที่บ้านเขาเอิ้นว่าน้ำอ้อยนะครับ น้ำตาลอ้อยนะครับ หรือจะเป็นแบบผงมนๆ หรือเอิ้นว่าน้ำตาลแดง น้ำตาลทรายแดงเอิ้นนะครับ ตัวนั้นก็ได้คือกันนะครับพี่น้อง เอามาหมักก็ได้ แต่ว่ามันค่อนข้างจะมีราคาแพงนะครับ อาจจะบ่คุ้ม เช่นพี่น้องหมักปุ๋ย 100 ลิตรจังซี่ อาจจะใช้กากน้ำตาล 10 กิโลซั่น ถ้าพี่น้องไปซื้อน้ำตาลทรายแดงมา 10 กิโลก็สิเป็นเงินหลายเติบอยู่นะครับ แต่บางท่านก็บอกว่ากากน้ำตาลราคาแพงแท้เด้ล่ะเนาะ บ้านข่อยโลละ 60 บาทว่าซั่น โอ้ ถือว่าแพงครับพี่น้อง แต่อยู่ร้านไอรินมินิมาร์ทหม่องชาวทุ่งขายนี่นะครับ กิโลละ 14 บาทนะครับพี่น้อง กากน้ำตาลนะครับ ไผบ่มีก็มาซื้อเลย 1 แกลลอน 10 กิโลเนี่ยขาย 140 บาทนะครับพี่น้องนะครับ ขาย 140 บาทนะ ถือโลละ 14 บาทเองนะครับ อาจจะขึ้นอยู่กับว่ามันหาง่ายมั้งทางนี้นะครับ ใกล้โรงงานน้ำตาลบ่ แถวไชยวานแถวอุดรเนี่ยนะครับ หาง่ายก็เลยบ่แพง ในกรณีที่อยู่ในดงในป่าในหลืบในเขาเพิ่นก็อาจจะโลละ 60 บางหม่องอาจจะบอกว่าถึง 100 ก็มีว่าซั่นเด้นะครับพี่น้อง เอานะครับ ข้อแรกผ่านไป เป็นหยังจั่งขาดกากน้ำตาลบ่ได้ นั่นก็คือเอาไปเป็นส่วนผสมในการหมักปุ๋ยเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งต่อมาก็คือ ลดกลิ่นเหม็นในระหว่างการหมักนะครับ บางเทื่อการหมักอาจจะเกิดกลิ่นเหม็นกลิ่นหยัง แต่ความหอมของกากน้ำตาลนะครับ จะช่วยให้กลิ่นกลบกลิ่นเหม็นเหล่านั้น จะบ่เฮ็ดให้เหม็นแฮงว่าซั่นนะครับพี่น้อง ครับ บ่เหม็นแฮง นี่คือกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่พี่น้องว่าในการหมักปุ๋ยแบบเป็นกองๆ มาเนี่ย ปุ๋ยหมักแบบกองนะครับ เป็นหยังจั่งนิยมหว่านปุ๋ยยูเรียใส่นำ เว้าก็คือว่าหมักปุ๋ยอินทรีย์ หว่านปุ๋ยเคมีใส่นำจั่งใด ในกรณีที่หว่านปุ๋ยยูเรียใส่นะครับพี่น้อง ก็เพื่อเพิ่มไนโตรเจนให้กองปุ๋ยนะครับ ในการหมักปุ๋ยแบบนี้ แบบหมักแบบแห้งๆ นี่ แบบบ่แม่นน้ำเนี่ย มันแบบแห้งๆ นะครับ จุลินทรีย์ที่จะย่อยกองปุ๋ยนั่นนะครับ จะใช้ไนโตรเจนเป็นพลังงานเด้อบัดนี้ บ่ใช้น้ำตาล แต่ว่าน้ำตาลก็มีคือกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ต้องการอากาศหายใจด้วยออกซิเจน ว่าอาศัยไนโตรเจนเป็นพลังงานนะครับ ไนโตรเจนอยู่ไสล่ะ ถ้าเฮาบ่เติมเข้าไปให้ มันก็จะไปหาดึงเอานำหมู่นั่นละ เช่นอาจจะไปหมักใกล้ต้นไม้ มันก็จะไปดึงจากต้นไม้แถวนั้นละมา เฮ็ดให้ต้นไม้อ้อมแอ้มนั่นขาดธาตุไนโตรเจน ผู้บางคนไปหมักใกล้แปลงผักนะครับ ผักข่อยคือเหลืองก็อยู่ใกล้กองปุ๋ยอยู่ เพราะว่าบ่เหลืองจั่งใด เพราะว่าจุลินทรีย์ในกองปุ๋ยดึงไนโตรเจนหนีเบิดนะครับ ฉะนั้นนะครับ จะต้องเติมไนโตรเจนลงไปเพื่อให้กระบวนการหมักนั่นเป็นไปอย่างสมบูรณ์ เป็นไปเร็ว คันบ่มีไนโตรเจนให้ เขาก็บ่มีพลังงาน ก็คือกันกับเฮาหมักในถังนั่นแหละ หมักแบบน้ำเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์น้ำนี่ ถ้าบ่เติมกากน้ำตาลลงไป นะครับ จุลินทรีย์ก็บ่มีพลังงานในการย่อยนะครับพี่น้องนะครับ ย่อยเป็นไปช้าหรือบ่เป็นเลยนะครับ ในกองคือกันนะครับ ถ้าบ่มีไนโตรเจนเสริมให้นะครับ การย่อยก็จะเป็นไปได้ช้านะครับ ก็ต้องมีเนาะ นี่คือที่พี่น้องเขาสงสัยเข้ามาว่า เป็นหยังในการหมักปุ๋ยแต่ละครั้งจะต้องมีกากน้ำตาลนำ หรือการหมักปุ๋ย หมักแบบกองเป็นหยังจั่งหว่านยูเรียใส่นำ มันสิบ่ผิดวัตถุประสงค์ของเกษตรอินทรีย์บ่ ปฏิเสธเคมีอย่างแข็งขัน แต่ว่าในการหมักปุ๋ยไปเห็นหว่านปุ๋ยยูเรียใส่อยู่นี่นะ นะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ เมื่อลงไปอยู่ในกองปุ๋ยจะถูกจุลินทรีย์เอาไนโตรเจนไปใช้ สุดท้ายก็สลายตัวไปบ่มีนะครับพี่น้อง บ่มีนะครับ ปุ๋ยยูเรียจะบ่มี ถูกไนโตรเจนเอาไปใช้เป็นพลังงานในการย่อยแล้วนะครับพี่น้องนะครับ แฮงขึ้น แฮงขึ้นละบัดนี้ อ่ะนะครับ ฝนตกไปไสบ่ได้ก็พอดีแล้ว โอกาสตอบคำถามของพี่ของน้องครับ ที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับกากน้ำตาลหมักปุ๋ยคือเห็นทุกครั้งเลย ขาดบ่ได้เลยบ่ ว่าซั่นว่านะครับ ใส่น้ำตาลธรรมดาได้บ่ ก็ได้นะครับ การหมักปุ๋ยกองเป็นหยังจั่งหว่านยูเรียใส่นำ บ่มีได้บ่ บ่มีก็ได้นะครับ ในกรณีที่พี่น้องหมักกับมูลสัตว์เนี่ย หมักกับขี้งัวขี้ควายเนี่ยครับ บางเทื่ออาจจะบ่ใส่ยูเรียก็ได้ เพราะว่าไนโตรเจนอยู่ในขี้งัวขี้ควายน่ะมีอยู่แล้วนะครับ มีเพียงพอให้กับจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ เขาก็จะเอาไนโตรเจนอยู่ในมูลสัตว์นั่นแหละมาใส่นะครับ ถ้าบ่มีหรือมีบ่หลายนะครับ เขาก็เสริมด้วยยูเรีย หรือมีอยู่แล้วแต่อยากใส่ อยากใส่ซื่อๆนี่ผิดไผก็บ่ผิดไผนะครับ ใส่ได้นะครับ <laughs> นะครับ อ่ะ คลิปนี้คงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะ คือส่งมีฝนมีลมนำมาเนี่ย สังเกตต้นไม้ที่งุ่มงำงุ่มงำนี่ แก้วจักไปใส่ อย่าว่าได้ไปขนดิน ฝนตกนะครับ เอา คลิปนี้เท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับ